Hello what's up guys อยู่กับผม เจ เอ็กซ์ Bon Ball นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship ที่คุณเห็นคือเรืออะไร เรือที่ผมไลฟ์เมื่อคืนนี้เองนะครับสำหรับเรือ Battle Pass หน้าใน Battle Pass เดือนมิถุนายนโอ้โห เวลาอยู่ในเวอร์ชั่นมือถือนี่มันดูอะไรก็คับแคบไปหมดเลยนะ <laughs> โอเค สิ่งที่คุณเห็นนี่คือเรือชั้น เจ เอส อากิสึกินะครับอากิสึกิหรือว่าเรือที่ไว้ป้องกันเรือพิฆาตเฮลิคอปเตอร์ และก็เรือที่มีระบบป้องกันระบบ Aegis อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือลำเนี้ยใช้ป้องกันเรือที่ดีกว่าลำมันอ่ะเออประมาณนั้นแหละนะครับสำหรับ เจ เอส อากิสึกินะครับผมก็อยากให้คลาสต่อไปเข้ามาเร็วๆเหมือนกันนะสำหรับเรือญี่ปุ่นจะได้ดูเท่ๆเทพๆสักทีนะสำหรับเวอร์ชันญี่ปุ่น แต่อย่างญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีเรือโกงหลายลำอยู่ อย่างมายะนี่ก็โกงนะฮะถ้าเอาจริงๆญี่ปุ่นมีอะไรโกงบ้างครับดูดิมายะเนี่ยโกงแต่ก่อนคุโรมะโกงนะฮะโมกามิก็พอใช้ได้นะครับ yamato ก็แรงใช้ได้ izumo ธรรมดานะครับแต่อิซึนามิเนี่ยกับซุยฮาคุนี่ก็ถือว่าโหดใช้ได้ซุยฮาคุนี่ผมก็ใช้ทำการแข่งออนไลน์ด้วยนะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยโกงน่าดูสำหรับ patch นี้มันเหมือนเป็น patch ของญี่ปุ่นฮะก็พูดกันตรงๆก็คือเป็น patch ของญี่ปุ่นนะเราไปดูอาวุธแบบเร็วๆแล้วกันเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลานะฮะเพราะบางคนเนี่ยก็ดูมาแล้วแหละแต่อยากจะรู้ว่าเอาแบบสรุปคลิปสั้นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างไปดูเลย อย่างแรกที่เข้ามานะครับก็คือเจ้านี่เลย เรือ Battle Pass Level สี่สิบ เป็นเรือฟรีเมื่อทำครบกิจกรรมนะครับ เจ เอส Akizuki ดี ดี หนึ่งหนึ่งห้า เป็นเรือชั้นอากิสึกินะครับถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปี สองพัน กว่าๆนะฮะที่สามารถเห็นพบเห็นโดยทั่วกันนะครับนะนั่นแหละ สองพัน กว่าหมายถึง สองพันห้าร้อย นะ ไม่ สองพัน ต้นๆอ่ะโอเคก็เจ้านี่เนี่ยประสิทธิภาพมีอะไรบ้างไปดูกันครับ status ของมันคร่าวๆเนี่ยก็คือความแข็งแกร่ง สี่แสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ความเร็ว ยี่สิบสี่ นะครับ ความคล่องตัว เก้าจุดหก แล้วก็เรดาร์ สิบ มีโซน่าไกลครับ สามจุดสองศูนย์ ซึ่งเรือดำน้ำต้องกลัวลำนี้แน่นอน เพราะเป็น destroyer ที่โซน่าไกลมากคำอธิบายของเขาบอกว่าเป็นเรือนำของเรือพิฆาตสมัยใหม่ชั้นอากิสึกิของญี่ปุ่นพร้อมอาวุธนำวิถีเรือประเภทนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อคุ้มกันป้องกันเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็กเป็นหลักนะครับและยังสามารถปฏิบัติการหลากหลายเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทั้งผิวน้ำใต้น้ำนะฮะมันรับได้หมดเลยสถานะตัวเรือเป็นทีมมหากาพย์นะครับไม่ใช่ตำนานนะก็เป็นสีส้มนั่นเองและเป็น destroyer ส่วนระยะการมองเห็นยังไม่ถูกเปิดเผยนะฮะน่าจะต้องรอให้ของออกมาก่อนเปิดออนไลน์ทุกคนแล้วถึงจะเห็นนะครับอาวุธที่ให้มาโกงมากเลยครับไซโลมีแค่นี้นะฮะด้านหน้าแค่ประมาณไม่กี่ช่องนะครับแล้วก็ตรงกลางเรือมีแค่แค่ไม่กี่ช่องแต่เจ้านี่เนี่ยทำความสามารถในการโจมตี missile ได้ถึงสี่ burst ซึ่ง แฮมแชร์ยังต้องอิจฉานะฮะ ยู เอส เอส Hampshire ต่อมาปืนหนึ่งกระบอกครับด้านหน้านะครับ แล้วแต่คนจะติดนะฮะ แล้วก็ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ เอ สอง เอ็ม แอล อาร์ เอส นะครับ เป็นอาวุธที่ใช้ต่อต้านอากาศยาน จากพื้นผิวสู่อากาศนะฮะ เจ้านี่ก็ถูกมาติดตั้งตรงกลางเรือ ให้ทำการยิงเพื่อตอบโต้เรือดำน้ำและก็เรือผิวน้ำด้วย หนึ่ง burst นะครับ ต่อมาเป็นตอร์ปิโดนะครับ ด้านข้างของตัวเรือ ไม่แน่ใจมีสอง สองข้างไหมมีสองข้างนะครับ ออกซ้ายขวานะครับนะก็ติดกันไป ผมติดเป็นตอญี่ปุ่น Type แปดเก้า แบบรุนแรงไปเลยเฮลิคอปเตอร์หนึ่งจุดด้านท้ายเรือนะครับ แล้วก็ลานด้านหลังเพื่อทำกิจกรรมนะครับ แคบมากเลย ต่อมาเป็นอาวุธหลักอีกอันหนึ่งนะครับ ที่จะมากับ Battle Pass นี้นะครับสำหรับ Type เก้าสิบสาม Kin เอส เอ เอ็ม เจ้านี่นะครับ Type เก้าสิบสาม Kin เอส เอ เอ็ม สำหรับเจ้านี่เนี่ยเป็นอาวุธที่ปกติจะอยู่บนรถนะครับ รถ heavy วิ่งเข้าไปยิงวิ่งเข้าไปยิงใช่ไหมแต่เจ้านี่จะถูกติดตั้งอยู่บนเรือนะครับสำหรับ Type เก้าสิบสาม Kin เอส เอ เอ็ม เจ้านี่จะสามารถป้องกันจากพื้นผิวสู่อากาศได้ ซึ่งแน่นอนมันต้องรุนแรงแน่ๆ ไม่งั้นไม่ได้ถูกติดต่อติดเข้ามาใน part นี้แน่นอน ก็อย่างที่ทราบนะครับ ใครเป็นขวัญใจเขาก็จะจะรู้ว่าเจ้านี่เทพแน่นอนไง damage เก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ยิงออกไป สอง ลูกก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย โดยประมาณ ความเร็วไม่ธรรมดา สามร้อยสิบเอ็ด ตามเครื่องบินทันแน่นอน และต่อมาเป็นริมหนึ่งหกหนึ่ง Box แอล บี โหดไม่โหดก็อาวุธประมาณนี้ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูหนึ่งตาเพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันเทพจริงหรือเปล่าโดยทดสอบจากอาวุธมันก่อนนะฮะ ผมจะติดอาวุธที่มีความเป็นไปได้เรื่องความแรงนะครับ งั้นผมจะติดเป็น ที เอ็ม เอฟ ก่อนจะติดก่อนจะติดนะครับ ไปดูระบบการอัพก่อนสำหรับใครพลาดคลิปเมื่อคืนก็จะไม่รู้นะครับว่าเรื่องการอัพเนี่ยตอนนี้เขาได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ อย่างผมอัพ ที เอ็ม เอฟ หนึ่งห้าห้านี่การอัพจะมีการอัพเก็บหนึ่งร้อยนะครับ เมื่ออัพเกิน หรืออัพเหลือนะครับ ระบบจะ ทำการคืนคะแนนอัปเกรดของคุณนะครับ คะแนนอัปเกรดที่เป็นส่วนเกินนะครับ จะถูกส่งคืนนั่นเอง ซึ่งใครที่มีปัญหาเรื่องอัพและหลุดอัพและ lag เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีการประสบปัญหาและสำหรับคนที่มีเกรดอัพเยอะๆนะฮะ ก็กดอัพทีละร้อยเลย เรียบร้อย ไม่ต้องเครียดเหมือนแต่ก่อนแล้วกว่าจะกดอัพได้ อันนี้ได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีเลย ถ้าใครต้องการอัพ อันนี้คือหนึ่งระบบที่เปลี่ยนไปนะฮะ ผมพูดกลางรายการเลยเพราะว่าคุณจะได้เห็นนะครับ อาวุธที่ผมติดไปเป็นอาวุธอะไร ก่อนไปดูของอัปเกรดอื่นๆ ไปดูเรื่องอาวุธด้วยแล้วกันสำหรับ วาย เจ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้จะถูกแก้สถานการณ์นะครับ จากปกติ reload แค่ประมาณ ห้า วิเนี่ย ตอนนี้ reload เก้าจุดแปดศูนย์ วินะครับ และ damage เนี่ยก็ถูกปรับเป็น สามหมื่นเก้าพัน เลย ความเร็ว ห้าร้อยยี่สิบสี่ เหมือนเดิมฮะ แต่ความแข็งแกร่งกับความแรงเนี่ยถูกปรับเยอะเลยนะฮะ เอาง่ายๆว่าเรือลำนี้ถ้าติดเป็น วาย เจ ยี่สิบเอ็ด อ่ะโคตรแรงนะครับ แรงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะ แล้วก็แรงขนาดที่ว่าเท่ากับ ดี เอฟ สิบสอง อ่ะ damage เท่ากันเลย ความแรงเข้ากัน damage เท่ากัน ความเร็วเท่ากัน ต่างกันแค่ cooldown แค่เสี้ยววินะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะติดอาวุธพวกนี้แหละนะครับ วาย เจ ยี่สิบเอ็ด ดี เอฟ สิบสอง ที เอ็ม เอฟ หนึ่ หนึ่งห้าห้า แล้วก็ต่อ Type แปดเก้า ทั้งหมดเป็นอาวุธที่แรงมากที่สุดในเกม ไปดูกันว่า เจ เอส Akizuki ดี ดี หนึ่งหนึ่งห้า ทำ damage ได้เท่าไหร่ไหน ไปดูกันครับ ผมจะยิงใส่เรือดำน้ำเลยนะ โดยปล่อยตอร์ปิโดไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเล็งปืน แล้วก็ยิง เอ็ม แอล อาร์ เอส ไป missile ไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยิง อุ้ย สามแสนหนึ่ง ลองอีกทีสิ สองแสนเก้า สามวอเจ้าเตรียมโดน โอ้โห โหดขนาดนี้ไปลองเล่นกับบอทดู งั้นไปดูต่อเรื่องการเล่นออฟไลน์ ออฟไลน์นะครับ ถ้าเราเล่นทีม Deathmatch เนี่ย ก็จะมีให้เลือกนะครับ หลายด่านนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด่านพายุกลับมาแล้วนะฮะ ถ้าเราเล่น Deathmatch แต่เป็นพายุ Deathmatch แบบออฟไลน์กับออนไลน์แบบไหนไปดูกันฮะ คิดถึงกันไหมกับด่านพายุในโหมดออนไลน์ออฟไลน์ เขา comeback มาแล้วเป็นไง โอ้โห comeback มาซะน่ากลัวเลย นี่นะฮะ เราจะนี่ยังไง แท่นขุดเจาะแบบใหม่นะฮะทำให้การโจมตีมีการแบบว่า พัฒนาขึ้น เอาง่ายๆว่าไม่ต้องหลบแท่นเดียวแย่งกันแล้วนะฮะ มีสามแท่นให้ทำการโจมตีด้วยกัน ปกติเกมนี้ด่านนี้จะเป็นเกมที่ยืดเยื้ออยู่แล้วนะครับ คราวนี้ก็จะยิ่งยืดเยื้อมากกว่าเดิม เฮ้ยนายอ่ะ เอา missile ไปกินเลย นี่ไง ไงล่ะ เอา missile ไปกิน โหลดเร็วอยู่นะ หายไปดิ ไม่หาย ไม่หายใช่ไหม นี่ เอ็ม แอล อาร์ เอส ของเรานะครับสำหรับ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ยิงลงใต้น้ำเข้าไปแล้ว สามหมื่น กว่านะครับ มีสะดุ้งอ่ะ เพราะเรามีการโจมตีใต้น้ำได้ แล้วก็นี่ฮะ ชื่อของเดฟนะฮะ ชื่อฟ้า ได้ไงก็ไม่รู้ ยิงไปครับ โอ้โห เป็นไง รุนแรงขนาดหนัก มัน flare ได้นะ flare ทีก็จบเหมือนกันนะ เจ้าจะ flare ได้ข้าก็ไม่สน หายไปเลยครับ โอ้โห สองแสนเจ็ด เจ้า flare ได้ข้าก็โจมตีได้เหมือนกัน โอ้โห มัน flare ว่ะ bye bye นะน้องรัก มันถึงคราวที่เจ้าต้องไปแล้วแหละ เจ้า shark ฉันมาหานายแล้ว สวัสดีครับ อุ้ยติดแท่น ศูนย์สี่โหเป็นไงโอ้โหสะใจ เพื่อนๆว่าโกงไหมก็สังเกตเอานะฮะ missile สี่ burst ลำไหนมีลำนั้นโกงอยู่แล้วนะ <laughs> แล้วก็รูปแบบหน้าจบจะเป็นแบบนี้นะครับ เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย แล้วก็สีของของสายบอทเนี่ยก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองอะไรเงี้ยสลับกันไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือเรือที่ผมจะรีวิวคือเจสอากิสกิคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ เราไปดูเรื่องของเฮลิคอปเตอร์บ้าง สำหรับเฮลิคอปเตอร์ของเจ้านี่ โอ เอช วัน นะครับนินจารู้สึกว่าสีจะถูกออกแบบมาใหม่นะฮะ ซึ่งจริงๆผมยังไม่เคยเห็นสีนี้นะ รู้สึกว่า เฮลิคอปเตอร์นี้จะยิงลงใต้น้ำได้นะฮะ จากที่ผมเคยทำคลิปเมื่อวานนี้ ทดสอบเรื่องอาวุธกันก่อนนะฮะ missile อันที่สามนะครับหมื่นสี่นะ อันนี้สามหมื่นสองนะฮะ โอ้ ประมาณนี้อ่ะ damage ประมาณหกหมื่นเองเหรอวะ ไม่ใช่สิ นายต้องไม่ใช่อย่างนี้สิ เฮลิคอปเตอร์ part เลยนะ หรือเป็นเฮลิคอปเตอร์ฟรี นายเป็นเฮลิคอปเตอร์ฟรีใช่ไหม หกหมื่นสองครับ โอ้โห เบามาก เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เบามากจริงๆ missile ก็แค่สามหมื่นสามต้องบอกก่อนว่าเฮลิคอปเตอร์อันเนี้ยลำเนี้ยจริงๆมันมันเป็นลำที่แบบ เรียกว่าเก่านะฮะ เก่าจริงๆ แล้วเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่พื้นที่แคบมากนะครับด้านข้าง แต่ด้วยสีด้วยอะไรของมันเนี่ยดูเท่นะครับ เพราะว่าเอาใจคอเกมญี่ปุ่นนั่นเอง แต่เจ้านี่เป็นฮอที่เคยถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติการถึงสามปีด้วยนะ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เคยอ่านมา ดู damage ของมันดิ โอ้โหสุดยอดไปเลย เราไปดูว่ามันยิงลงใต้น้ำได้ไหม แต่ความเร็วมันก็ไม่ได้ด้อยนะฮะห้าร้อยหกก็ถือว่าเร็วได้ระดับหนึ่ง เฮลิคอปเตอร์มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ด้านข้างแคบนะครับทำให้เจ้านี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไซส์แบบเล็กกระทัดรัด เป็นไซส์แบบผู้คนชอบอ่ะเออเขาลงน้ำเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเรือดำน้ำ อาวุธไม่สามารถยิงเรือได้เลย นอกจาก เฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์มีปืนกลที่สามารถใช้ล็อกเรือได้นะครับทำให้ทำการยิงใส่ใส่เรือดำน้ำได้ ถือว่า ดีระดับหนึ่ง แล้วก็ไม่มีวันหมดด้วย อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่า มันก็เลย เขาเรียกว่ามันก็เลยถูก nerf เรื่องอาวุธการโจมตีนะครับเป็น เฮลิคอปเตอร์ที่ทำการโจมตีได้เบามาก ดี บี เอ็ม ได้แค่ประมาณ หกหมื่น เองแต่ปืนของมันเนี่ยไม่มีวันหมดนะครับ กระสุนไม่มีวันหมดหมายความว่าหมด magazine ก็โหลดใหม่ได้เรื่อยๆเพราะว่า มันกันเรือดำน้ำได้นั่นเองดูดิ ดูดิ ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุให้มันเนี่ย เป็นอันตรายต่อเรือดำน้ำก็เลยถูก nerf เรื่องอาวุธนะฮะผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับ เนี่ยอยู่ไกลๆดิยิงดิได้ไหม อยู่ไกลๆก็ยิงได้นะครับเนี่ยดูดิ เอ้ยมันอยู่ไกลๆมันยิงได้นะเนี่ย แปลว่าโกงครับลำนี้โกงกับเรือดำน้ำมาก นะฮะไม่โกงกับผิวน้ำแต่โกงกับเรือดำน้ำมากนะครับ ผมอยู่ห่างปืนมันได้กี่กิโลดิดูลองดูดิตอนแรกผมนึกว่าฮอลำนี้จะไม่โกงนะฮะมันโกงนะครับเนี่ย ผมอยู่ห่างสามกิโลนะ ถ้ามันยิงโดนนะคือมันโกงนะ มันโดนนะเว้ยเพื่อน หมื่นหนึ่งอ่ะแล้วโหลดก็ไม่ได้นานด้วยแล้วผมยิงทีละนัดอ่ะ โกงอยู่นะฮะเรือดำน้ำทำไงอ่ะทำทำอะไรไม่ได้นะฮะถ้าฮอลำนี้เป็นล่าขึ้นมาเออถือว่าเป็นไฮไลท์ของมันเลยนะนึกว่าฮอจะแบบกากกำนะฮะที่ไหนได้เองก็มีเขี้ยวเล็บอยู่เหมือนกันนะเจ้า โอ เอช วัน Ninja อันนี้คืออาวุธอันที่สองที่เป็น บี พี นะครับสำหรับเฮลิคอปเตอร์ โอ เอช วัน Ninja แล้วก็เจ้าเรือ เจ เอส Akizuki ต่อไปไปดูต่อมาเป็น เครื่องบินจู่โจมของญี่ปุ่นนะฮะสัญชาติญี่ปุ่นได้เข้ามาในเกม patch นี้ต้องเป็น patch ญี่ปุ่นแบบล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะโมเดลของมันนี่เหมือนกับ เอฟ สิบหก เลยนะฮะซึ่ง เอฟ สิบหก อย่างที่เราทราบนะฮะแม่งมีเกือบเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ รุ่นนะฮะคือแม่งเยอะมากจริงๆในสำหรับ เอฟ สิบหก นะ <laughs> แต่เรียกย่อยๆเรียกรวมๆว่า เอฟ สิบหก นั่นเองนะครับโครงการของเขานะฮะเป็นโครงการแบบนี้ซึ่งร่วมกันผลิตระหว่าง Mitsubishi กับเจ้า Lockheed Martin นั่นเองจนได้โมเดลแบบ หกสิบ สี่สิบ ก็คือเจ้านี่จะใหญ่กว่า เอฟ สิบหก ปกติ นะครับอยู่หน่อยหนึ่งนั่นเองสำหรับเจ้านี่เนี่ยอาวุธของมันในเกมก็ เอาง่ายๆว่าถูก fix มาแล้วว่าให้เล่นง่ายนะครับที่เห็นกันบ่อยๆก็คือเกมถ้าเป็นเรือเรือญี่ปุ่นก็จะเล่นง่ายหรือไม่ก็จะเป็นเครื่องบินญี่ปุ่นก็จะเล่นง่ายนั่นเอง เอฟ สอง จริงๆเคยมีประวัติกับรัสเซียด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อใน part หน้านะครับสำหรับข้อมูลของมัน แล้วก็ฉายาของมัน Viper Zero เนี่ยยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าคอยติดตามกันเรา test ให้ดูกันเป็นแบบจังหนับเลย ตัวปืนกลของเขานะฮะ จะยิงออกไปลำละลูกนะฮะลำละลำละหนึ่งป้อมนะครับทำ damage ได้อยู่ประมาณ สามหมื่น นะก็ถือว่าไม่ธรรมดา ต่อมาเป็น missile ครับ เจ็ดหมื่นสอง แรงมากๆ และอันสุดท้ายครับ เจ็ดหมื่นสอง เหมือนกัน damage แสนเจ็ดต่อ burst คุณว่ามันโกงไม่โกง <laughs> คุณว่ามันโกงไม่โกงฮะ โกงไม่โกงเพื่อนๆช่วยช่วยบอกผมหน่อยว่าสรุปแล้วเจ้านี่มันโกงหรือไม่โกง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับ เอฟ สิบหก Super Kai ก็ช่วยบอกผมทีนะครับ ส่วน missile ของมัน flare ได้หมดเลยนะฮะ flare ได้ทุกอัน มันไม่มี missile ไหน flare ไม่ได้นะครับ แต่แรงมากจริงๆ คือถ้าเข้าประชิดเนี่ยแน่นอนได้ damage ประมาณแสนสี่แน่ๆ แล้วถ้ามันดำน้ำล่ะโจมตีได้ไหมลองไปดูฮะ เครื่องบินลำนี้ไม่สามารถโจมตีใต้น้ำได้ จบนะครับ flare ได้ไหมลองลองไหมฮะ flare ได้หมดเลยทำใจนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้อาวุธก็ประมาณนี้นะครับแสนเจ็ด สี่ เมื่อกี้มิตซูบิชินะฮะ ตานี้มาเจอเจ้าคาวาซากิบ้าง เป็นไง รูปลักษณ์แบบตะมุตะมีมากนะครับสำหรับ พี วัน ตะมุตะมีมากนะครับสำหรับ พี วัน โอเค เรามาดูเรื่อง พี วัน บ้างครับสำหรับเครื่องบินลาดตระเวน พี วัน ลำใหญ่ขนาดนี้ สุดยอดเลยนะฮะ ก็อาวุธของเขาจะมี hypersonic ด้วยนะ ไม่ธรรมดาปะล่ะ อันแรกเลยครับ hypersonic นะครับ แรงมากลูกละ สี่หมื่นสี่พัน สองลูกนะรวมกันนะฮะ ต่อมา missile อีกอันหนึ่ง เจ็ดหมื่นสองพัน นะฮะ สำหรับ Type หนึ่งเจ็ดสิบเจ็ด C แล้วก็สุดท้าย Type ศูนย์เจ็ด เป็น Type ศูนย์เจ็ดที่แรงมาก แรงมากจริงๆ รวมกันนี้คือมั่นใจได้เลยว่าเจ้านี่แตกแน่นอนนะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆ ลองอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะบินวนอีกทีนึง แต่ข้อเสียของมันคือ missile ของมันเนี่ย ไม่สามารถกัน flare ได้นะครับสำหรับเจ้าห่านนี่ สองแสนนะเออ และสามารถยิงลงใต้น้ำได้ไหม อย่างที่ทราบครับมันเป็น Type ศูนย์เจ็ดนะฮะ ถ้าเพื่อนๆรู้จัก Type ศูนย์เจ็ดก็จะรู้ว่ามันสามารถโจมตีใต้น้ำได้ และ damage แรงมาก ลูกละสามหมื่นอะรวมกันเก้าหมื่นโคตรแรง นี่คืออาวุธอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่เข้ามาเป็น Battle Pass เป็นเครื่องบิน bomber ญี่ปุ่น ลำที่สองในเกม เจ๋งปะล่ะ และอย่างที่ผมบอกไปครับ อันสุดท้ายที่เข้ามาคือ Type เก้าสิบสาม คินแซมแล้วนี่เป็น เอ ตาต้านอากาศยาน ซึ่งผมไม่ต้องรีวิวหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ การรีวิว เอ มันต้องรีวิวแยกเป็นชุดๆไปนะฮะนะโอเค นี่คือของที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดในเกมนะฮะ รวมไปถึง skin นะครับ ก็จะเรียงกันเลยอันนี้รอบนี้นะครับ จะมีด้วยกัน จะเป็นผู้หญิงชื่อไซเบอร์ด็อกไซเบอร์ด็อกสองไซเบอร์เกชาสามเป็นไซเบอร์ซามูไรนะฮะ ที่เห็นจะมีสามอันนี้นะครับ ที่เหลือก็ยังไม่เห็นนะ ไม่รู้ว่าไปโผล่ไหนหรือเปล่า ส่วนลายของมันก็มีนี่ครับนีออนอาทิตย์ตกเป็นลายคลื่นทะเลนะ ลายคลื่นทะเลแต่เป็นแบบในสายแบบนีออนนะฮะสวยๆอย่างนี้เลย แล้วอีกลายหนึ่งเป็น Cyber Dog นะฮะอย่างนี้เลย Cyber Dog เป็นตัวอักษรญี่ปุ่นแต่เป็นแบบเหมือน The Matrix อะดูบนเครื่องบินเนี่ยก็จะแบบเหมือนอยู่ เอ ไอ นะ อีกอันนึงก็เป็นลายนี้ ญี่ปุ่นเลยบอกเลยเลยว่าเป็นญี่ปุ่นนะฮะแต่จริงๆเหมือนลายไทยเหมือนกันนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับที่เข้ามาธงยังไม่ได้บอกนะครับว่าอะไรเข้ามา และอย่างที่บอกไปนะ missile วาย เจ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อัพแรงมากนะครับ damage สามหมื่นเก้าพัน นะครับ buff จาก หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน สองหมื่น สามหมื่นเก้าพัน เลยนะ แล้วความแข็งแกร่งก็ buff เพิ่มความเร็วก็ก็เท่าเดิมนะฮะ แล้วก็เวลาถูกถูกถูก nerf ให้เป็น เก้าจุดแปดศูนย์ นะฮะ แต่ก็แน่นอนใครก็ใช้ครับเพราะว่ามันแรงมาก ส่วนมายะนะครับ มายะก็ได้ buff ในเรื่องของ missile เหมือนกันนะฮะ missile มายะนี่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย นะฮะ และสามลูกคิดสภาพดิมันเท่าไหร่ เออ ลองคิดลองคิดลองคิดดูนะฮะ แล้วก็มีของในร้านค้าที่เป็นทองมาใหม่นะครับ อย่างแรกเป็น missile นะครับ Type เก้าสิบ เอส เอส เอ็ม หนึ่ง บี สองร้อย ทองนะฮะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้า missile มาใหม่ของญี่ปุ่นเหมือนกัน Type หนึ่งหนึ่งเจ็ด Type หนึ่งเจ็ด เอส เอส เอ็ม นะครับ ราคา หนึ่งพัน ทองนะฮะที่เข้ามา แล้วก็ตอร์ปิโดจะเป็น Type เจ็ดสิบสาม นะครับ สามสองสี่ นะฮะ เป็นตอร์ปิโด tier สองนั่นเอง สองร้อย ทองนะฮะ หลักๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไป test ของใหม่พวก missile ให้ดู อันแรกเป็น Type หนึ่งเจ็ด เอส เอส เอ็ม นะครับ damage หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย สอง burst ก็ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ ไปดูกันว่ามันเฟี้ยวขนาดไหน reload แค่ เจ็ดจุดสามห้า นะครับ ระยะยิง สิบสองจุดหนึ่งสาม นะครับ ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบ ไปดูนะฮะ ดู missile ที่พุ่งออกไปนะ โอ้โห เป็นไง เบ๊ะเข้าให้ แล้วโหลดเร็วแล้วอ่ะ เฮ้ย มันพุ่งขึ้นฟ้าแล้วมันไม่ออกข้างแล้ว ปกติมันจะต้องออกข้างนะ แปลว่ามันถูกแก้แล้วฮะ เมื่อวานในไลฟ์ยังพุ่งขึ้นพุ่งพุ่งออกข้างอยู่เลยอะหรือเฉพาะลำไงเก้าหมื่นสามโหลดเร็ว เดี๋ยวลองไปใช้ลำเดิมดูนะฮะ เมื่อวานยังเอียงออกข้างอยู่เลยนะ มาดูดิ โอ้ยมันแล้วแต่มันแล้วแต่เรือเลย ถ้าแอนิเมชันของลำนี้คือมันยิงพุ่งออกข้างครับ มันก็เลยไม่เหมาะกับ missile Type ศูนย์เจ็ดนะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ Type ศูนย์เจ็ด Type หนึ่งเจ็ด เอส เอส เอ็ม นะเนี่ย ดูดิ แต่ถ้าเป็น God Corp หรือเป็นอะไรที่ปล่อย missile จากไซโลด้านหน้าเนี่ยฮะ แน่นอนนะครับ มันพุ่งตรงให้เลย เออเอออันนี้เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจนะฮะ อันนี้เรียนรู้ไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเจ๋งนะ missile ใหม่ มีข้อดีกับเรือที่ปล่อยไซโลอยู่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าปล่อยไซโลเป็นท่ออย่างนี้นะครับ จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะจำไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆจำไว้ด้วยนะเพื่อนๆ เออเผื่อไปใช้ผิดลำนี่ชีวิตจบเลยนะ ไปดูกันต่อครับ ที่เหลือก็จะเป็นอาวุธ tier สองนะฮะ จะเป็น Type เก้าสิบ เอส เอส เอ็ม ปล่อยไซโลออกมานะครับ ลูกละ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย นะ tier สองปล่อยขนาดนี้แรงมากนะครับ แล้วความเร็วเร็วที่สุดในบรรดา tier สองและ สามร้อยส สามสิบจุดห้า นะครับ เวลาบรรจุแค่ ห้าจุดสองห้า วิ โกงมาก missile ญี่ปุ่นอันนี้ อนาคตคือโกงเลยนะครับ ต้องดูว่าจะมี nerf มี buff อะไรหรือเปล่านะ แล้วก็ต่อมาเป็น Type เจ็ดสิบสาม นะครับ ตอร์ปิโดความเร็วสูงสุดนะฮะ เก้าสิบสามจุดสาม แล้วก็แรงถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เวลาบรรจุ เจ็ด วิโกงเหมือนกัน สองนี้โกงแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองรีวิวชนเรือให้ โอ้ หมื่นสี่ ตอร์ปิโดล่ะ ออกไปสองลูก สามหมื่นนะ สองเก้าแปดเก้าแปด ตอร์ปิโดกับ missile โกงแน่นอนครับเพื่อนๆ มั่นใจได้เลย ผมการันตี เราไปดูหัวรบ missile กัน เป็นแบบนี้นะครับ Type หนึ่งเจ็ด เอส เอ็ม ก็ประมาณนี้เหมือนกัน นี่แหละของทั้งหมดของมันประมาณนี้เลย patch นี้เป็น patch ของญี่ปุ่นนะครับ ของเข้ามาทั้งหมดเลยนะ แทบทุกอย่างทุกอย่างเลยดีกว่านะเข้ามาเป็นของญี่ปุ่นหมดเลย เอาใจอะไรญี่ปุ่นเนี่ยวันนี้ <laughs> สำหรับเพื่อนๆคิดว่ามีอะไรที่ที่อัปเดตนี้ผมยังไม่ได้บอกอีกก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ใครดูมาถึงตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ Bon Ball หน่อยนะฮะ ก็คือกดติดตามกด subscribe นะฮะ กดไลค์นะครับ หรือจะเป็นช่องทางสมาชิกก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆกดสมาชิกเนี่ยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ Bon Ball ในเรื่องของการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ Bon Ball ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ทุกคน ถ้าได้สาระคลิปนี้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ อ่านตลอดนะฮะแล้วพบกันครับโชคดีเจอปืนครับผม สวัสดีครับ แต่เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆครับโอ้โหจะไปกันแล้วนะ อย่าเพิ่งไปสิ จริงๆมีเรือ tier สองนะฮะ เรือ tier สองของญี่ปุ่นเข้ามาอีกลำหนึ่งนะครับสำหรับ เจ เอส ทากานามินะครับ ดี ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์นะฮะเจ้านี่เป็น destroyer ของค่ายญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งเป็นระดับ tier สอง เรือนำของเรือพิฆาตขีปนาวุธชั้นทากานามิของญี่ปุ่นนะฮะ เป็นการพัฒนาเพิ่มขึ้นจากมุราซามินะฮะ แต่มีการติดตั้งปืนที่ใหญ่กว่า ระบบการคุ้มกันที่ได้รับการปรับปรุงคุณภาพและโซน่านะครับ ซึ่งอาวุธมันก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่ง ราคา ห้าพัน ทองนะฮะผมยังไม่ซื้อแล้วกัน รอมารีวิวให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งสำหรับข้อมูลตรงนี้เจ้านี่ไม่ได้ดูโดดเด่นอะไร แค่เป็นเรือ tier สองของ destroyer ฝั่งญี่ปุ่นที่เพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ โอเค เราไปดูกันต่อ ดีไหมหรือไม่ดี อ่ะ ให้อีกหน่อยนึงแล้วกันนะครับตอน missile ให้มาสาม burst นะครับ เป็นแยกปุ่มกดแบบนี้เลย แล้วก็ปืนใหญ่หนึ่งกระบอกตอร์ปิโดหนึ่งนะฮะ เอ เอ ป้องกันสี่ป้อมซึ่งเยอะมากแล้วก็เฮลิคอปเตอร์หนึ่งเจ้านี่ไม่ stealth นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอัพเต็มจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวแยกให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับรอติดตามชมกันนะฮะ ในเรื่องของเพื่อนก็เพิ่มจาก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย นะครับ แล้วก็สามารถปักหมุดได้ด้วย เปลี่ยนตัวอักษรขณะในการแชทนะครับ ข้ามไปข้อความที่โยกไปโยกมาอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองก็คือเจ้านี่นะ โยกไปโยกมา นี่นี่นี่ แล้วสามารถเปลี่ยนขนาดแชทได้ด้วย ก็เปลี่ยนตัวเล็กลง ไซส์เพิ่มขึ้นหรือเล็กลงก็แล้วแต่เราสายตาเรานะฮะเอาตามที่เราชอบ นะได้ถึง สามสิบสอง พิกเซลเลย นะใครชอบก็จัดไป นะแต่ก็ต้องอ่านกฎดีๆนะครับมีกฎบอกอยู่ <laughs> ก็ใครชอบฟอนต์เล็กก็เท่านี้ใครชอบฟอนต์ใหญ่ก็เท่านี้ไปเลยนะ สำหรับวันนี้อ่ะ โอเคแล้วก็นี่นะครับมีการปักหมุดได้ด้วยแต่น่าจะเป็นการปักหมุดแชทตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงปักหมุดว่าเราคุยกับใครคนแรกเนี่ยก็ปักหมุดไปได้เลยนะฮะในแชทของเขา อย่างไอโอมเนี่ยผมปักหมุดไอโอมไอโอมก็จะอยู่ข้างบนเลยชื่อเขาจะไม่หายไปไหน ก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆคนแรกที่คุยกันตลอดนะครับประมาณนี้นี่คือฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาในเกม Modern Warship วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ